สวัสดีครับ ผมนายธงนะครับ ช่อง YouTube นายธงนะครับฝากติดตามด้วยครับสับตะไคร้นะครับนายธงนายธงนะครับ วันนี้มาย้ายแท่งน้ำประปานะครับ นี่ครับผมเอาเทรลเลอร์มาครับวันนี้มากับเจ้า มิตซูครับมิตซู มากับเจ้ามิตซูครับ มาคนเดียวครับ มารับจ็อบครับย้ายแทงประปาครับใหญ่ครับเคนตัวใหญ่เลยครับ โอ้ภาพมัน ย้อนแสงหน่อยนะครับ ประปาหมู่บ้านนะครับ บ้านทุ่งคำไผ่นะครับ ทุ่งคำไผ่ เครนสูงนะครับ เมื่อกี้จะเอาขึ้นนะครับ มันหนักต้องกลับทางครับกลับด้าน เครนเจ้าวัฒนกิจนะครับ มากับรถเทนเดอร์ครับ ทีมงานสมบัติครับมาย้าย ผมเอามาเองครับ ทีมงานสุนันท์ช่างครับรับ นี่นะครับ จราจรติดขัดนิดหน่อยนะครับใครผ่านทางนี้โปรดระมัดระวังครับมีรถเครนจะยกแทงน้ำครับ ช่างเขากำลังถอดแป๊บประปาครับมันโผล่ยาว เดี๋ยวพอแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวถอยรถก่อนครับ ไม่มีขากล้องนะครับ